ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็อันนี้เป็นของแท้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกัน ก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคอนเสิร์ตอยู่ข้างบ้านนะคะ คอนเสิร์ตดังมากค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเดนเป็นสตรอเบอรี่ของพูนิมารุนะคะนี่นะ เนี่ยค่ะพูนิมารุนะคะ คือมันใหญ่มากค่ะ ใหญ่เยอะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะของพูนิมารุนะคะ เป็นสติกเกอร์ลิงนะคะ นี่เป็นตัวสกุชชี่นะ ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นแถบด้านล่างนะคะ ก็มีเขียนพูนิมารุนะคะ อันนี้ก็จะมีรูปลิงค่ะ นี่นะ ตัวสกุชชี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว tag นะคะ tag ใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ เท่ามือเราเลยนะ tag ใหญ่มากนะคะ ใหญ่เท่าตัวสกุชชี่ค่ะ นี่นะ tag ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นจัมโบ้จัมโบ้เออสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่แบบ เป็นเหมือนแผ่นยางสตรอเบอรี่นะคะ ก็มีปักกี้ด้วยนะคะ แต่คงไม่มีใครเอาไปใส่โทรศัพท์นะคะ ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะคะ ว่ามัน slow แค่ไหน slow มากเลยนะ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเคลือบสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่เคลือบสตรอเบอรี่ที่เห็นไหม slow มากเลยค่ะ กินแล้วก็ หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างบนจะมีใบด้วยนะคะ ใบกับก้านสตรอเบอรี่ค่ะ โอเค ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นนี่ค่ะ เป็นโดนัทรุ่นใหม่นะคะ โดนัทเออของ สองพันสิบหก นะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะ เป็นสีใหม่นะคะ
Super
อันนี้นะคะจะ slow มากๆเลยค่ะ เขาบอกว่า super slow นะคะ นี่ค่ะ โอเค กล่องจะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างๆค่ะ
สี่
นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีบาร์โค้ดนะคะ ทั้งทุกกล่องเลยนะ จะมีบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ เห็นไหม โอเคนะคะ อันนี้เราขอแกะด้านล่างนะคะ เพื่อจะได้ดูว่ามี slow แค่ไหนนะคะ สามารถแกะด้านล่างได้นะ ข้างบนจะมีหูหิ้วด้วยนะคะ นี่นะคะ มีหูหิ้วข้างบนนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวสกุชชี่ค่ะ อันนี้เป็นแตงโมนะคะ จะมีเม็ดแตงโมอยู่ตรงโบด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ กลิ่นหอมแตงโมเหมือนสบู่แตงโมเลยค่ะ หอมมากนะคะ อันนี้เป็นปักกี้นะคะ อันนี้จะไม่มีแท็กนะ เพราะว่ามีกล่องแล้วนะคะ นี่นะ นี่นะคะ มีลายเส้นด้านหลังด้วยนะคะ เป็นลายเส้น สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวบีบให้ดูนะ เห็นไหมมันสโลว์มากเลยนะคะ แค่ได้สัมผัสก็รู้สึกดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยเก็บ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็สโลว์เหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันมีปักกี้นะคะ อันนี้จะสวยมากแบบมีเกล็ดด้วยนะ อันนี้เป็นลายเส้นด้านล่างนะคะ อันนี้นิ่มมากเลยค่ะ สโลว์นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปลาไทยากิของ เจดีม นะคะ เป็นรุ่นใหม่ค่ะ ก็มันจะแตกต่างจากรุ่นเก่าก็คือตรงจะไม่มีถุงนะคะ ที่เอาไว้หุ้มเอ่อตัวปลาไทยากินะคะ แล้วก็จะสโลว์น้อยกว่านะคะ นิดนึง แต่ตัวนี้ก็สโลว์เหมือนกันนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบเก่านะคะ นะ แต่ว่าตรงนี้จะไม่สามารถแกะได้นะ มันจะเชื่อมกันนะคะ ต้องตัดนะคะ
ของเคดิน
อันนี้นะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ นี่นะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่สามารถแกะออกมาให้ดูได้ว่ามันสโลว์แค่ไหนนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นปลาไทกิที่สีสวยมากเลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นปอมปอมปูรินนะคะ อันนี้เป็นแท็กใหม่ด้วยนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะมีเป็นเอ่อเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนของปอมปอมปูรินเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่รู้เพื่อนหรือแฟนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปักกี้นะคะ อันนี้มันตัวปอมปอมปูรินถือสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะคะ มีลายเส้นนะคะ แล้วก็พร้อมรูตูดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รูตูด น่ารักมากเลย นี่ค่ะ ก็นุ่มๆนะคะ ไม่สโลว์ แท็กก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะ ต่อมานะคะ เป็นครีมพับ เออลีลาคุมะนะคะ มีสองชิ้นนะคะ ก็จะเป็นโคลีลาคุมะกับลีลาคุมะนะคะ ก็เป็นแท็กนะคะ นี่ก็สโลว์นิดนึงนะคะ โอเค แท็กก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นโดนัทของลูซิโอนะคะ นี่นะคะ นุ่มๆนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ โดนัท เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นปลาหมึกนะคะ เป็นไม้นะคะ ปลาหมึก อันนี้ก็เป็นแท็กนะคะ นี่นะคะ บีบให้ดูค่ะ เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกย่าง โอเคค่ะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจตัวไหนนะคะ สามารถติดต่อส่งซื้อนะคะ ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ P O I L F A นะคะ หรือ Poilfa นะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลย ก็ติดตามชมในคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ